เราจะเตรียมถังหมักนะครับ แบบนี้ใช้ปอกปูนนะครับ2ปอก ตั้งขึ้นมาแล้วก็จะโบกปูนไม่ให้น้ำเข้าออกนะครับแล้วจากนั้นเราก็นำวัตถุดิบเป็นอินทรีย์วัตถุก็คือแกลบดิบใส่ลงไป เติมแกลบดิบใส่ ในบ่อเต็มแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่น้ำนะครับ แต่น้ำที่เราจะหมักเนี่ยถ้าเรามีมูลวัว เราก็ใส่มูลวัวเข้าไปครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ จะใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาวปลวก EM ต่างๆ ได้เลยนะครับ แนะนำแบบนี้ครับ ถ้าท่านมีอะไรก็ใส่เข้าไปครับ ถ้ามีไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักมูลค้างคาว น้ำหมักขี้วัว น้ำหมักปลา น้ำหมักไข่ น้ำหมักนมอะไรต่างๆ เราก็ใส่เข้าไปได้ครับ แต่ที่สำคัญจะต้องให้ ได้เวลานะครับ ก็คือประมาณสักเดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยเพื่อที่จะให้ ตัวแกลบเนี่ยซึมซับธาตุอาหารเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนจากร้อนกลายเป็นเย็นก่อนนะครับ ถึงเอาไปเติมนะครับ หรือเอาไปปลูกพืชยังได้เลยนะครับบ่อนี้นะครับที่สวนคนรักป่าเรามี ตัวน้ำหมักค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้เราจะใส่อะไรบ้างนะครับ บ่อนี้เรามีน้ำหมักไว้ค่อนข้างเยอะครับ เรามีจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ เรามี น้ำหมัก เลมอนนะครับ ยูเรียน้ำ น้ำหมักมูลค้างคาว แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย เราก็จะ mix ไปเลยครับนะ mix ไปเลย ตัวแรกเราจะใช้เป็นน้ำหมักมูลค้างคาวครับ ตัวที่2เราจะใช้ยูเรียน้ำครับ ยูเรียน้ำก็หมักได้ขั้นต่ำ15 วันเนี่ย ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเราจะมีเสบียงเลี้ยงตนจนแก่เฒ่า รู้หลักชีวิต
เลมอนที่เรา เหลือจากการที่เราทำน้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยา ถูพื้น แล้วก็ ตัวที่นี่เราทำสบู่ด้วยนะครับ เหลือกากข้าวเหลือเนี่ยเราก็หมักครับ หมักเสร็จแล้วก็นำไปใช้ด้วย โอเค ไป แล้วก็จะเทลงไปเลยครับ เทลงไปให้ทั่วๆเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าเข้าไปด้วยครับ โอ้โหเอาน้ำเปล่ามาใส่ บ่อน้ำ จุลินทรีย์ แล้วก็ น้ำหมักมูลวัวนะครับ น้ำหมักมูลวัวกับจุลินทรีย์เข้าไปด้วย เราจะหมักประมาณ2 เดือนนะฮะ ก็จะทำให้ ตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยเย็นนะครับ แล้วก็ที่เราหมักไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปอยู่ในตัว แกบเนี่ยทุกอนูนะครับ เปลี่ยนจากแกบที่เป็นสี ขาวๆแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นสีดำนะครับ ประมาณสัก2 เดือนเขาก็จะเหมาะสมกับการที่จะเป็นดินปลูก แล้วก็ทำให้เราเพิ่มหน้าดินได้ดีมากๆครับ คือเราทำวงปูนแบบนี้เพื่อที่เราจะใส่น้ำให้เต็ม น้ำจะได้ซึมเข้าไปทั่วทุกอนูของแกลบนะครับ ถ้าเราไม่ใส่น้ำท่วมเนี่ย เราลดน้ำไปเราคิดว่ามันจะซึมนะครับ แต่ที่ไหนได้พอเราล้วงไปลึกๆเนี่ย มันยังเป็น แกลบมันยังดิบอยู่เลยครับ ผ่านไป เป็นปีก็ยังดิบอยู่เหมือนเดิมฮะฉะนั้น เราต้องใส่น้ำให้ทั่วให้ท่วมนะครับ เพื่อที่ให้น้ำเข้าอยู่ในวงปูนนี่แหละนะครับ เป็นการหมัก อีกวิธีหนึ่งที่ทำ ไม่ต้องกลับกองแล้วก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ อาจจะออกไปใช้ยากนิดนึง แต่ก็จะเป็นการทำได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา